มันอันไป
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เออ
น่ารัก
พ่อก็สิไปตลาด
Happy birthday Happy
หาไปพอให้มันเท่าไหร่กันหาพอสิ
Happy birthday to you
จ้าไปเด็นไก่ทางด้วยลูกหล่ะยายกับตานี่อีพ่อกับอีแม่นี่สิไปตลาดผู้ใดอยากผู้ใดอยาก
น้องๆมาเซอร์ไพรส์
นะคะขอให้
เอาน้อยๆเอายังลูก
ร่างกายแข็งแรง สวยวันสวย
ผมจะได้ขนมไข่ขี้เกียจครับ
ได้เลยได้เลย
ค่ะสวยใจดีของหนู
กินขนม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้ลูกไปพี่น้ำเนี่ย มันมีน้ำตกกดถล่มนี่
ครับผม
ทางไหน
ทางนั้นก่อนก็ได้
บ่ยากบ่ยากแต่ว่าหดน้ำต้นไม้หดผักหดหญ้าให้ยายกับตาเด้อลูกเด้อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่น
สิพ่อดำนักขึ้นอีกมือนี่ถ่ายรูปเลยมาเนาะ
ไปนะฉันเขา
นี่คือใจน้องแบมน้องบอมนะคะไปวันเกิดพี่ปันปัน
ตู้เย็นใหญ่จริง
ขอบคุณมากขอบคุณน้องๆขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเลยค่ะเฮงๆลำๆรวยๆมีชื่อเสียงโด่งดัง มีแต่คนหัวใจมีแต่คนหาคนหอมเด้อ
ขอให้พี่ปัญปัญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แล้วก็ให้พี่ปัญปัญมี FC หลาย ๆ มีแต่คนทักคนเมตตาคือกันนะคะ
เมตตาน้ำกันนี่แหละนะคะลำๆรวยๆไปน้ำกันนะคะ ขอบคุณมากๆ ดีใจหลายนึกว่าจะสิได้เจ้าของอะไรจาก
เขาอาจจะมีอีกก็ได้พี่
พี่ปันปัน
ไอใส่ตู้เย็นไว้
ให้สุดหนูมาใส่กันค่ะตอนที่ว่าหนูมาใหม่
เมตตาเนาะ
สุดแม่
หรือยังเก็บไว้อยู่เลย
หนูว่าเก็บไว้เหมือนกัน
ชุดแรกเนาะชุดแรกพี่ปันเอาให้ใส่
สวยๆความเด้
ตอนแรกเพิ่นก็เอาให้ยืมซื้อค่ะแต่ทีนี้เพิ่นจะได้เปิ้นเซอร์ไพรส์ให้เลย
พี่ปันคือผู้มีพระคุณกับน้องๆนะคะแล้วก็
ผมจะนั่งกินอยู่ครับ
เป็นคนสวยใจดี
แล้วพี่ปันปันก็จะเป็นคนที่เอ่อจะไม่รับของอะไรที่เป็นเงิน ไม่รับของอะไรที่เป็นเงิน แต่ว่าถ้าเป็นของกินของใช้อะไรอย่างเงี้ยพี่ปันปันเพิ่นก็จะรับเพราะว่าตอนที่มาแรกๆหนูเคยเอามาลัยมาลัยไปหาพี่ปันปันแล้วก็เอาอ่า
แม่นบ่ครับ
เอาเงินใส่ไปน้ำแล้วบัดนี้พี่ปันเพิ่นว่าเพิ่นบ่รับบอกจังไดเพิ่นก็บ่รับเพิ่นเลยว่าเออถ้าอยากให้พี่จริงๆก็เอาอะไรให้พี่ก็ได้ แต่ว่าพี่ไม่รับเป็นเงินเพิ่นบอกแบบนี้
หนูเชื่อว่าถ้าหนูถ้าหนูเอามาลัยหรือยังไปให้พี่ปันพี่ปันต้องมาเอาแท้
ป้าต้องเอาให้ลูก
พี่ปันก็แบบก็บ่ได้ก็บ่ได้อยากขายเนาะก็แบบก็อยากให้น้องๆใส่ก็แบ่งปันอหย่างไปก็เลยบ่อยากรับเป็นเงินอหย่างซี้นะ
แล้วดีไหมปัญปัญดีไหมสุดยอดไหมสุดยอดนะ
สวยใจดีด้วย
เป็นคนที่
บ่ค่อยปากแต่
น้องๆก็ได้ดีแล้วเนาะน้องๆก็ประสบประสบผลสำเร็จแล้ว
ค่ะ
เหลือน้องบอมเนาะน้องน้องบอมเพิ่งเขามานะคะ นี่สุดไปใส่สุดไอแบมบ่
มีอยู่ค่ะ
จ้า
แล้วก็มีจากคุณแม่ FC ตัดให้
อ๋อจ้ะสู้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 
ขอบคุณนะคะ
น้องบอมน้องชูใจน้องแบมนะคะ
นี่บอลน้องชูใจน้องน้องชูใจก็ประสบความสำเร็จแล้วนะ เข้ามาแล้วไม่
แม่น
ยังบ่ทันได้แบบว่าได้ทั่วอะไรหมัก แล้วเกิดจากความเมตตาและความสามารถความสามารถของน้องล้วนๆแล้วก็ความแบบกตัญญูรู้คุณเนาะหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างที่ก็เลยเห็นให้ FC เพิ่นเมตตาได้มาหลายเยอะนะ
แม่น ค่ะ
รอบที่แล้วปีฤดูกาลได้เท่าไหร่
ก็หลักแสนเลยค่ะ
ก็หลักแสนอยู่อะ
สุดยอดเลยเด้เขามาปีแรก
พี่แบมนี่ก็เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะเฮ้ยเป็นไงเป็นไงได้หลายเนาะได้หลายนะเมตตา
กตัญญูรู้คุณ
แล้วต่อไป
คนดีก็ต้องได้ดีล่ะ
อ่า
ต่อไปก็จะน้องบอม เปิดโล่งนี่ละ
แข่งกันเลยวันเนี่ยผู้ใดจะหลายกัน
น้องก็ต้องขอบคุณพ่อแม่แม่พี่ FC ทุกทุกคนนะคะที่
กินขนมเข้าไปแล้วก็เป็นแนวนี้เนาะ
อุ้มชูหนูตั้งแต่เขาวงมาใหม่ๆนะคะทุกมือนี้ก็ยังคอยให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้หนูมาตลอดแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้หนูกับพี่ๆต่อไปในเด้อค่ะ
ตั้งแต่มือแรกจะว่าฮอดมือนี้เนาะเพิ่นเมตตาเนาะ
ขอบคุณพ่อแม่ FC นะคะที่เมตตาหนูตั้งแต่ตั้งแต่มือที่หนูกล่าวเขามาจนฮอดมื้อนี้อีหลีค่ะ แบบคอยห่วงใยเราคอยดูแลเราทุกเรื่องละกันขอบคุณพี่ๆในวงนะคะ พี่ปันพี่จินล่ะค่ะพี่ๆอีกหลายๆคนพ่อแม่แม่
ครูบาอาจารย์
ทุกท่านพี่เป้า
ทุกท่านทุกคนล่ะเพิ่นยืนมือซอยเนาะ
ทุกคนเลยค่ะถ้าว่ามีทุกคนกับว่ามีหนูในมือนี้
สุดยอด กตัญญูรู้คุณเด็กๆหูจักความบอกง่ายๆซะภาษาบ้านเฮาหูจักความเป็นเด็กดีแหมเป็นคนดี ภาษาบ้านเฮามันว่าอิหยังว่าเอี่ยเป็นคนดีนั่นล่ะเออหูจักความนั่นล่ะเออ สมแล้วที่เฮาได้ดีภูมิใจบ่เป็นหยังที่ภูมิใจแห้งเด้
ก็ขอให้คล่องตนคล่องโตให้น่ารักน่ารักตลอดไปเป็นที่รักของ FC ตลอดไปค่ะแล้วก็ขอให้มันมัน FC บ่หายเนาะเพราะว่า
มีแต่ FC เพิ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ตามวัฒนาการมันก็สิมีหายเนี่ยมากเนี่ยเอามาแล้วเด็กใหม่สวัสดีเด็กใหม่
สวัสดีค่ะ
น้องแบมน้องชูใจน้องบอมอันนี้น้องเข็ม
โอ้ยเออนั่นจะพูดถึงใจคอย
แม่ลุงนภาเนี่ยเป็นแม่ที่ดีเป็นต้นแบบที่ดีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพราะอะไรคะ
แล้วเอิ่นมวนแล้วว่าน้ำอันไอเข็มมวน อืม
ที่เกิดแล้วพอละเห็นแล้ว
เออ
เออ
นั่นเห็นบอก
เอาแม่สอนลูกเราบัดนี้
เป็นต้นแบบที่ดีของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่ลุงนภาเฮานี่ จริง ๆ อายุเราบ่หลายแต่ว่าให้เกียรติโดยการเรียกแม่ อืมนั่นล่ะ เออ
ฟังดูดี
เอ้าสามสองหนึ่งบอกแม่ลุงนภาน้ำกันสามสองหนึ่งแม่ลุงนภา
เอามันจะฟ้องคนคือให้เอิ้นอ้ายไอ้เข็มสั่นมันแม่ลูกให้เอิ้นแม่
หัวใจ
ถูกแล้วทางนั้น
มาสร้าง
ถูกแล้วบัดนี้โอเคค่ะขอบคุณน้องๆมากๆนะขอบคุณมากๆเดี๋ยวอย่าลืมกินเค้กกันนะ
อากาศนี้บ่เคย
แล้วรถเพื่อน กินน้อย
คนสี่คนเฮา
แล้วหนูกินอันนี้ได้อยู่
มือนี้
กินแม่กินเลย แต่ว่าอย่ากินหลายมันจะท้องเสีย
เป็น
กินเมื่อไรแหละด้วยมัน
พ่อแม่เอ้ยหัวบ่นอลูกที่คนเจ้าดินเฮกว้างเป็นกาย
ก่อนยังไหนจังเศร้ามาเส้น
ตายแล้ว
เศร้าเทิงกับประวัติเศร้าตารางคุณน่ะ
จากพ่อแม่ของ
เบิ่งดูเอาก่อนก่อนเบิ่งดู
พ่อ
เออยังว่าอายยังมานี่แหม่บางหันนี่แหม่นี่แหม่
ลูกที่คน
เอาอ้ายก็ยังมาบ่รู้ช่วงเนาะ
เอาอีกดู
เอาอีกดู
ทางของเขินเนาะ
พ่อแม่กลับคืน
มาหน่อยๆแล้วกันนี้ได้บัดนี้จะไปยังบัดนี้
เข้าคงไอ้ก่อน
เอา
พ่อแม่เอ้ย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ปัญปัญต้องลาไปก่อนขอบคุณน้องๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเซอร์ไพรส์วันเกิดแล้วก็อวยพรวันเกิดค่ะขอให้พรใดอันประเสริฐพรใดอันว่าดีขอให้ส่งขึ้นกลับไปคนที่อวยพรนะคะเฮงๆลำไรรวยกันทุกคนอย่าลืมนะคะฝากติดตามคลิปนี้ด้วยปัญปัญลำเพลิน OFFiCIAL อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่ากดข้ามโฆษณานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ